Let be ยินกันเลย
ยิงกันแล้วพี่ข้างใน
Target spotted.
ไปดิ
นี่แหละเห็นปะข้างนอกอ่ะมีทนหนึ่ง เดี๋ยวดู
อืม
ก็แตก
Arc star out. Frag out.
นั่นเนี่ย
Thermite grenade out. Thermite grenade out. Reloading.
ชุบชุบ
I'm throwing an arc star. Champion's dead. Long live.
ชุบอยู่ไหนวะ ชุบเสร็จแล้วพี่
Supplies here. Excellent.
ข้างบนเหรอ
เนี่ยเสียงวะชุบอีกแล้วชุบสองคนแล้ว
ข้างล่างเหรอ
Shooting at me.
อืมไม่ตาย
Grenade.
ตายไหม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
Shield.
เหลือแต่ตัวชุบ
Reloading. Took out an enemy.
นั่นไงตายแล้วตัวตัวล้มตัวแรก ฝั่งเสาเนี่ยเพิ่งวิ่งผ่านไป น่ะน่ะ
Contact with target.
Open broken enemy shield.
ทำหนีไปหนึ่ง skill cooldown เพื่อน
Is this how kids get?
Enemy shield. Reloading.
เดี๋ยวชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
แป๊บแป๊บแป๊บ
Arc star out.
โดน skill โดน skill ล็อกหนึ่ง
สวยสวย
ล็อกสอง
สวยพี่
ชาร์จ
หลังหลัง คนละตี้ปะวะหลังพี่อะ
อุ้ยโอเคที่เดียวกันที่เดียวกันตัวสุดท้าย ไปไหนจะไปไหน
Cowards die many times before their deaths. The valiant never taste of death. Backpack here. Level one.
ติ๊กทำไมวะน่ะ
Shield battery here.
แบ็คเลยแบ็คแบ็คเยียเลยบอล ลั่นเลยหลังเขาหลังเขา หลังเขาหลังเขา
Looks like some people have been there.
อุ้ย
เฮ้ยขอโทโบได้ปะ
Dibs. Grappling.
เพื่อนเอาหรือเปล่าวะ
ไม่ไม่เพื่อนไม่ได้เล่น
โอเค ไปเลย เพื่อนเล่นเมื่อกี้ใครชาร์จอะโทโบอะ
Incompetent amateur.
โอเค
เพื่อนเล่น
เอาเหรอ
เพื่อนเล่นไร
เอาดิเอาดิ
Get over there. Get ready. It's zipline time.
มาคนเดียว เอาดิเอาดิ บนหลังคา
ไม่มีข้างล่าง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 
Giving my shields a recharge.
หนีไปละหนีไปละ ซ้ำหนีไปละ
โอเคโอเค โดนมาโดน
เอ้าแชมป์ออกวงเหรอ
ช่างมันช่างมันไป เอาวงก่อน อีแบกเลยพี่
I am repairing myself.
ไกลมาก
Let's go over there.
นี่ไงแบตนั่นเออ นี่ไงอีกอันหนึ่ง
Gotta hop up here.
Dibs.
Turbocharger.
สองปืนเลยเหรอ
อืม
โคตรโกง
เฮ้ยมีคนมีคน
Contact with enemy.
นู่นนู่นวิ่งไปนู่นละ
เอาดิเอาดิคนเดียวมั้งเนี่ยมีคนเดียว
That enemy shield.
น็อกน็อกน็อก
Friends, enemy taken down.
ดาวมันดาวมัน สวยดันเลยดันเลยวงมาละ อีแบกได้นะจริงๆแล้ว เจอตี้อีกฝั่งนู้นเลย
Let's go over there.
เข้านู้นเลยเข้านู้นเลย
Here I go.
มีสองตี้ หนึ่ง
Contact with target.
two squad two squad follow me follow me
Let's move this way.
I concur.
เข้าหลัง
Explore this way.
ยิงชิวๆ
Indubitably. We should gather our forces here.
Let's go this way.
Come here come here
Contact with hostile.
มันเห็นวะถอยเลยถอยเลยลงฝั่งนู้นเลยพี่เดีย
Explore this way.
ได้ยินเสียงใครวิ่งมาปะได้ยินเสียงบอลลิสติกนี่แหละมันวิ่งแรงอ่ะมันไม่ย่องอ่ะ อยู่บนนี้ก่อนอย่าเพิ่งลง มันมีตรงไหนบ้างวะตี้อ่ะฝั่งเนี้ยมีแน่อะ
Looks like people have been there.
หรือไม่มีวะ ประตูเปิดหมดเลย อาจจะไม่มี
Replicator coming down.
แปดพี่มีเท่าไหร่พี่เนี่ย
อ่ะ
โอเค คอนเนี่ยปะแล้วเป็นสี่ ถือคนละสี่ ตั้งแกแต่ผมไปรถลั่นนะ นี่คน drop มาพอดีเลย ไม่ตายว่ะพี่มันลงไปก่อน
Recharging shields.
หมายถึงว่าขอยิงผมแรงกว่านี้ได้ไหมข้างบนข้างบน
ข้างบนข้างบน
มัน drop ตัวเดียวแต่ผมยิงให้ข้างบน เจ็ดสิบ
กูดาว skill
กล่องม่วงสองคนเจ็บสองเลย
Giving my shields a recharge.
ไปเอาโพดีกว่าพี่สามสิบวิมาตามมาตามมา
Let's move that way.
ไอ้เหี้ยยิงกันแล้วข้างหน้า
Being shot at. The nerve.
มามามาตามผมมา
Zipline deployed.
Replenishing my shield.
มีคนเปล่าวะ
ละเอ๋ป่ะ
ไม่มี ตรงนี้ดีอยู่
Recharging my shields. One sec.
ตรงนี้ดีอยู่ตรงนี้ดีอยู่
Recharging my shields.
แบตเหลือสองไอ้เหี้ย
เหลือสามอาแบบนี้
ไม่ไม่ถือเลยพี่เดี๋ยวพี่ค่อยกอให้ผมก็ได้
Enemy here.
เอ้าเฮ้ยใครล่ะข้างหลังอะ
นี่ไงนี่
แค่มัน
The enemies are shooting
ดันพี่ดันขอก่อนนะ
Taking shots here.
ถ้าผมเจ็บอะ
Enemy shield broken.
โดน burn โดน burn ตายแน่
Laying down jammer.
เขาเลือกโอ้โหมึงไม่ตายให้กูหน่อยวะ จะไปไหน
Taking damage, friends.
Grenade here. I'm taking damage.
ปังมันปังมันปังมัน
Giving my shields a recharge.
บนหลังคาบนหลังคา
Hostile close.
พี่เดียยิงให้เจ็บก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าเพื่อนเจ็บอย่าพึ่งกลับมา หมอร้อยหนึ่ง
Taking fire, friends.
ขอก่อนหน่อยผมบอกแล้วว่าเพื่อนปั๊มอยู่ยิงไม่เจ็บก่อนค่อยเข้า
โอ้โห
โอ้พี่พลาดว่ะ
Using grapple.
พลาดพลาดพลาดอันนี้พลาดเลย เพื่อนปั๊มอยู่ด้วยเมื่อกี้
Giving my shields a recharge.
แล้วเพื่อนน็อกปะเนี่ย
Broken enemy shield.
Reloading.
By the gods. I'm down.
Broke that enemy. The enemy
โอ้โหเฟลอะ
at me.
ไม่ไม่ล้มสักคน โอ้โหโคตร สวยเลย
Replicator incoming, friends.
Go, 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 go. Come. They're, they're coming, coming. Go, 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 go.
โอ้โหมีคนอีกข้างหน้า
Giving my shields a recharge. Using grapple. What? I am taking fire, friends.
ให้ตาย
Who's ready to fly on a zip line? I am.
จะรอดยังไงวะเนี่ย
แบบพี่
เรียบร้อย นี่คนมัน
นึกว่า ได้ยินแล้วเพื่อนเข้าเนี่ย
เฮ้ยกอดทอง ไอ้รับลายรับลายผมจะตายนะ
ฮะ ใครกอดทอง
ไอ้ไอ้โล่ทองอะโล่น็อกอะ
อ๋อรถอ๋อรถรถดาวชิว สวยครับ
อีอีที่อีที่เติร์นะ
ซ้ำก่อนดีกว่า
Enemies are shooting at me.
ขึ้นมาก่อแตก
มีตัวขึ้นมามีตัวขึ้นมา
เฮ้ยผมล่วง ฝั่งนี้ฝั่งนี้
สวยครับ
หมดหมดหมดที่ล่างหมด
มีอีกที่หนึ่ง
โอเคผมเก็บของกัน
เฮ้ยนั่นไงว่าละ
เอ๊ะ ขึ้นแล้วผมขึ้นแล้ว
มีโล่ไหมมีโล่ไหมผมไม่มีโล่
บ้านไหน บ้านนู้นเหรอ
หน้าบ้านบ้านนู้นบ้านนู้น
อันนี้ผมลอง
Phoenix kit here.
มันไม่ได้รูทเยอะเลยกล่องเดียวมันไม่ค่อยมีของเมื่อกี้
เดี๋ยวผมมาติไปเดี๋ยว
กับฟ้ากับฟ้า
บุกไหมบุกไหมผมมีอันตินะ
เดี๋ยวเราจะปั๊มกันนะปั๊มกันนะเฮ้ยเดี๋ยวใครสแกนอีกอะสองร้อยอะที่เดียวกันปะ
เจ็บมากตัว ที่ปาร์ตี้เดียวกัน
น่าจะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
น่าจะตีด้วยกัน
อ่านั้นนั้นเอาบ้านเลยนั้นชิงบ้านกัน เห็นผาดไหมตัวหนึ่งไป อ่ะคูณสองลืม drop
มันชาร์จมันชาร์จรอแล้วนี่ เจ็บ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  ลองครับลอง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 
ปั๊มนะ สวยสวยสวย ชาร์จได้ชาร์จได้เพื่อน
อุ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย ผม warp นะผม warp นะ
ปั๊บเลยปั๊บเลย
มันมาในบ้านแล้วมาในบ้านแล้วมาในบ้านแล้วมันจะซ้ำผมมันจะซ้ำผม warp ไม่ทัน
ผมผมน้องหนึ่งตัวท้าย
ในบ้าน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 นะ
เดี๋ยวครับ
ในบ้านลูกสองนะ
ได้เพื่อนสวย
สวยครับ
ตายปะเนี่ย
ห้ามตายนะ
โดนโดนหนีไปละโดนหนีไปละ
โอเค
ก็แต่จะน็อก
ตายเรียบร้อยเลยนะ
เหลือทำไมวะเนี่ยแค่นั้นน่าประมาณยี่สิบ damage ตาย แยกกันละ ก็แตกหนึ่งเข้าเลือดยี่สิบ
ครับ
มันจะหาว่าผม hack ปะวะทีนี้
เซนติเนล
คนละตี้นะคนละตี้ฝั่งนี้คนละตี้ไอ้ที่เนี้ยออกไป
ตรงนั้นยิงกันมาเลย
ใช่ ในเมืองอะ
เข้าวงปะ
ป่ะป่ะไกลอยู่โหยไกลมากด้วย
บอลลูนอะบอลลูนขึ้นบอลลูน
โอ เคมี airdrop ตรงนั้นแวะเก็บได้ปะ หิววะหิว airdrop อะ เฮ้ยมีคนเก็บ
ไม่เราตรงไหน
มีคนเก็บมีคนเก็บ
โอเค
เอ้าไอ้เหี้ย
เพื่อนต้องกระโดดกระโดดนิดนึง <laughs> เอาขึ้นมาใหม่ตามขึ้นมาใหม่ มันเก็บ airdrop ไปเมื่อกี้ตีนั่นแหละ
อือฮึ
นี่มีสิทธิ์
แชมเปี้ยนเอา
เดี๋ยวรอรอเพื่อนอีกคนหนึ่งก่อนรีบรีบบินมาผมล็อกให้
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ
อ๋อมันไปละมันไปฝั่งฝั่งฝั่งถ้ำละ แล้วก็ไอในเมืองยังฮิตชิลเก็บของกันอยู่ ไปเราเข้าวงกันเดี๋ยว ไปหาโพดีๆยิงฟรีๆดีกว่าเหรอ
ไม่กดผิด
วิ่งมานี่เหรอ
เฮ้ยมีคนยิงผม
ไม่มีคนมีคนมีคนหลังเหรอตึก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 
บ้านนี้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 
ก่อแตกตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
โอ้ยเหี้ยเจ็บ
ในไลน์
ขึ้นน้ำแข็งก่อนไหมหรอ ตรงนี้มีคนไหมบ้านเนี้ย
ก็รอ ไม่ทันน่าจะไม่มีแล้ว
มีคนมีคนมีคน
ข้างหน้าเนี่ย
งั้นเราไปเนินนี้ก่อนไหม มาเพื่อน สิบเกาะสิบเกาะ ฝั่งนี้มีคน
อืม
เนินนี้เล่นได้ไหม
ยิงกันมันอุ้ยไม่มีคนนะ
ก็ แต่ยิงตรงนี้ดีกว่าเติร์ตรงนี้ดีกว่า
ไปเข้าว่าไงครับ
โว้ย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 แรงโคตร
นี่มาเติร์ตตรงเนี้ยเติร์ตหน้าผมนะ
อือฮึ
นัวๆเลยอะ
ให้ผมมาติไหม
วางก็ดีเพื่อน รู้อยู่ร้อยหนึ่งน็อกน็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งดันหน่อยดันหน่อย
อันนี้ติผมอยู่นะ Another Squad เฉย
มาเพื่อนผมดันสุดอะ ผมเอาสุดเลย
เอาสุดแล้วค่อยกลับมาชุบ
มันมัน drop ไปหมดแล้ว drop ไปหมดแล้วไปนู่นแล้วคนหนึ่ง หาตัวน็อกไม่เจออะ
อุ้ย
เจอไหมตัวน็อก
แม่งล่วงมานี่เลย ไม่เจอ
เจอเจอตัวน็อกปะ
เฮ้ยมันมันขึ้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 น มันตรงมันมันไปตรงที่นี่น่ะเฮ้ยขโมยขโมยขโมยตีนึงครับขโมยตีนึง
มีคนมีคนตรงมีคนตรงนี้
ไม่มีคนยิงตีผม
เดี๋ยวผมขึ้นข้างบนก่อนแป๊บนึงนะ
ตรงนี้ตรงนี้ดีมาก
เชียร์แล้วขึ้นขึ้นได้ป่ะน่ะ
ผมมาขึ้นได้แต่เพื่อนอะขึ้นได้หรือเปล่า
หาทางอยู่ครับแป๊บนึง
ไปกำลังไป ไอตัว
skill ขึ้นมาได้นะ
ไอตัวน้องเมื่อกี้มันหายไปไหนวะผมหามันไม่เจอว่ะเพื่อน
ผมผมพยายามหามุมอยู่
skill ตรงไหนก็ได้อันนี้ไม่ใช่ของผมนะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมซิปให้ผมซิปให้เพื่อนผมซิปให้ มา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 ตรงนี้ตรงนี้ ยืนยืนตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวผมซิปให้ อ่าวิ่งขึ้นไปข้างหน้าก่อน อ่ะ ไม่ได้ว่ะเพื่อนอ่ะตรงนี้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
ตรงนี้ตรงนี้
เจ็บวงนิดนึง ตรงนี้ดีมากตรงตรงนี้ดี
ฟรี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 มาก
กำลังพาเพื่อนขึ้นมาอยู่เพื่อน <laughs> เฮ้ยฟรีว่ะโคตรฟรีอ่ะเพื่อนฟรีมาก
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ใช่ครับ
ปีเก้าเลยครับ
พอแตะบัง
สโมกละ
ไปลุย
กำลังไป
ถึงปุ๊บปาระเบิดยัดเลย
แปด squad แปด squad
น็อกสองน็อกสอง
ซ้ายล่างซ้ายล่าง
เฮ้ยนี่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 
ซ้ำหนึ่งซ้ำหนึ่งโอ้ยหู
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยตีนั่นแรงนะไอ้ตี mark แดงอะ บิลลี่โดนชาร์จบิลลี่โดนชาร์จ
อันนี้ไม่ใช่ของผมนะ
สองตี้
ถ้าผมเจ็บถ้าผมเจ็บสวยครับ
ตายตายตายสับเลยสับก่อนแล้ววิ่งขึ้นมาเลยบิลลี่มีอีกตีหนึ่ง
อีกที่มาลายลาย ลายลายกว่าแดง เล่นช้าเล่นช้ามัน
เฮ้ยใส่ยับเลยตรงเนี้ย น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
สวยเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเอาหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
ผมยัดผมยัดผมยัด
หมดหมดหมดเหลือตีท้ายเหลือตีท้ายไป
ตาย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 
เหลือคนหนึ่งเหลือตีหนึ่งเหลือตีหนึ่งไม่ใช่คนหนึ่ง
น็อกน็อก ก็แตก ปั๊มปั๊มปั๊ม
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งอันนี้อันนี้ก่อนกับแตกอันนี้ก่อนกับแตกตัวท้ายตัวท้าย ก่อนกับแตกบังบัง เมื่อกี้มันยัดกันตรงนี้สี่ตี้เลยเหรอวะ <laughs> เหี้ยโคตร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรทำไม่เป็นไร
โคตรสุดอะ เฮ้ยเฮ้ยวงมาวงมาไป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 
ลงมาที่ผ่านแล้วขอรู้ก่อนขอรู้ก่อนขอรู้ก่อน ขอรู้ก่อนได้ไหมขอรู้ก่อนได้ไหม
รุดเลยรุดเลยรุดเลยผมไม่รู้ละผมไปก่อน โอ้ผมต้องปั๊มอีกมีเมดแบ่งไหม เหลือสี่สควอตไม่เต็มตี้หนึ่ง มีสองคนตี้หนึ่ง
มันชุบกันนานๆ
โอ้ยอิ่มอิ่มเดี๋ยวผมมาแจกจ่ายยาให้
ขอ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 เมดได้ปะ
นะครับเดี๋ยวเข้าไปก่อน
เฮ้ยได้ละไม่ต้องได้ละได้ละ
เดี๋ยวหาโพสได้เดี๋ยวผมทิ้งยาให้ตอนนี้อิ่มอิ่มเลย
โอเคครับ แบบนี้แปดอะผมอะในทีมมีสองตอนนี้ต้องการระเบิดอย่างเดียว
มีระเบิดอยู่ลูกหนึ่ง
นี่ไงระเบิดอีกอันหนึ่ง อ่ะ ไม่เราเก็บแบตไว้เยอะๆดีกว่า เอาไว้เทรด ยิงเจอใครยิงเลยเพื่อน
อืม
กอดแดง
นี่มันแบมบู
โดนไป สามสิบกับยี่สิบ
ตรงตรงรถตรงรถตรงรถ
กอดแดง กอดม่วง กอดม่วงเจออีกหนึ่ง
นี่เดี๋ยวผมทิ้ง
อ่าขึ้นบนนี้ไหม วงปะวะไม่วง
ผมทิ้ง
ออกฟ้า
เฮ้ยกดผิด
ตรงนี้วงว่ะหินนะ
อืมแล้วแล้วมีตัวอยู่ตรงนั้น มัน
แต่ผมไปกดหัวมัน
back มัน black market อยู่มัน black market อยู่
แต่ผมไปกดหัวมัน ล็อกซ้ายหน่อยล็อกซ้ายหน่อย วาตีต้องโดนผมว่ะ
นั่นมันอยู่อยู่ตั้งแต่
อ่าผมรออยู่รอมันรู้อยู่ เฮ้ยมันไม่เห็นเรานะ ไอหมอรู้ดี
เทเบอร์
กลับดีกว่ากลับดีกว่าเพื่อน ส่งไม่ดีว่ะ
ผมมียานะ
เทเบอร์
อุ้ยผมน็อกเกือบเกือบเกือบ แต่ผมอีกลับแต่ผมอีกลับ เราจะเข้าวงทางไหนมันก็ต้องมาทางนี้นี่ว่ะ
เราจะเข้าวงทางไหนดี
เออมันต้องมาทางเนี้ย
เราต้องไปทางนู้นเพื่อน
มาทางซ้ายไหม
โอเค โอเคเดี๋ยวผมกลับก่อนผมวาร์ปก่อน
เพื่อนดูให้หน่อยนะ ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฮะ เอา
ดูดูดู
cancel ไม่ได้วะผมกดไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูจะให้เพื่อนดูให้หน่อยว่า
<laughs> มีมีสลิงแบ่งปะ
มีที่ท้ายตรง อยู่ในบ้านที่หนึ่ง
โอเคโอเค
ถ้าหลังบ้านเนี้ยเราเล่นได้นะอยู่ในวง
เออเนี่ยหินเนี่ยหินเนี่ยอ๋อไม่ใช่หลังบ้านนี่หว่า
แต่ว่าในบ้านในบ้านไม่ได้อยู่เลย
โอเคครับ
เราอยู่บนหลังคาได้ป่ะ ถ้าเราอยู่
ปิด
ได้
หลังคาไม่วงปะวงไหม ต้องรถอะสักคันหนึ่ง
อันนี้ล่ะบ้านหลังนี้อยู่ได้ไหม
บ้านหลังนี้เอ้ยหลังนี้หลังนี้หลังนี้อยู่ได้หลังนี้อยู่ได้ แต่มีคนหรือเปล่าจ้าเอ๋ตัวเองไม่มี มามาเพื่อน
มีมีมี
ไม่ไม่บ้านบ้านบ้านนี้อยู่ได้นะบ้านผมนะ
ชิบหายแล้ว
โอเค
ผมผมมีผมมีแบตสิบแปดอัน
ขอขอไซลิงหน่อยได้ปะสักอันสองอัน แบตมีเจ็ด
เอ่อสลิงสลิงเมียนเดียว
โอเค โอ้
เดี๋ยวผม
โห โอ้รวยร่ำรวยเงินทอง
ระวังโลบ้ารูทนะ
เดี๋ยวเก็บไว้ในตัวก่อนเก็บไว้ในตัวก่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนมาสกิลคิวใส่ประตูหน้าบ้านหลังนี้ให้หน่อยครับเพื่อนอัลเทอร์
เออ
เฟรลี่อะ
เรายิงพร้อมกันถ้ามัน
มัน
วางวางเป้ารอเลย
skill ไม่ได้ skill ไม่ได้
ร้อยแปด
ระเบิดกันเนี่ย
เดี๋ยวผมดูฝั่งนี้ให้นะ
เนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยตายก่อนเดี๋ยวรอล็อกเลย
คิว คิว
ไอเนี่ยตายก่อนแน่นอน skill Q ได้ปะเอาเตอร์ จะน็อกจะน็อก
อยู่นี่อยู่นี่
ไม่ Q ตรงนี้ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรรอรอรอ มีกระสุน heavy ให้ปะ
healthy เหลือหกสิบ
เทียบขาดอ่ะจะล้มอ่ะตะเกียบ
ผมผมมี heavy นะผมมี heavy นะ
มันจะวิ่งละสิบวิเดี๋ยวรอสิบวิเดี๋ยวผมปา ระเบิดดัก
เออ
ผัดก็แตกรอบที่สามสิบ <laughs> ไอเนี่ยตายก่อนวงบีบละเดี๋ยวผมปา อันนี้เธอไหม ยังไงโดนแน่วิ่งออกมา
เราต้องระวังทางขวาด้วย
น็อกหนึ่ง
ครับ
น็อกสองตัวท้าย
เฮ้ยมัน
ชุบเพื่อน
ชุบตรงไหนวะเนี่ย
หลังหลัง ก็แตก หมดหมดหมดตีนะหมด มึงจะฟรีไปละตีนะ
ใครมาหรือเปล่าผมนะระวังนะเพื่อน
เฮ้ย ผมไม่มี heavy อะตรงนั้นมี heavy ปะ smoke หน่อยปะ โอเค
ตรงตอนนี้ไม่ได้เพื่อน
มี heavy ไหมเพื่อนแถวนั้นอะขอหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เรามารถผิดต้องรถนู้นรถนู้นมีคนเอาแล้วโอ้โห
อันนี้ติดผม
แรงๆมันยิงได้ อ่ามันยิงได้เออมันยิงได้
โอ้โหเอ้ยจะติดอยู่ละ เฮ้ยผมผมผมไม่นี่นะผม warp ได้นะข้างหลังข้างหลัง
โอเคครับ เออ เออ <laughs> สวยแล้วสวยแล้ว
ตายตาย